สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี craft ของในเกม Royal Crown ก็ก่อนอื่นเลยก็นี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ได้ทำเลย เกมนี้ผมเล่นมาประมาณ 2-3 วันแล้ว ก็คือคนเล่นเยอะอยู่พอสมควร แต่เอาจริงผมก็ไม่ติดแหละ ผมเล่นมา 2-3 วันผมเวล30 เอง แบบไม่ติดจริงๆ ไอ้ไนท์ก็ไม่ติด เพื่อนผมไม่มีใครติดเลยสักคนครับ แค่เล่นเยอะกว่าปกตินิดเดียว ก็เป็นเกม จะอธิบายว่าเป็นเกมยังไงดี เป็นเกมแบบ Battle Royale แบบ PUBG เลยครับ คือแบบกระโดดร่วงลงมาในหนึ่งตี้มี 3 คน แต่ว่าแทนที่จะยิงกันเนี่ย มันจะใช้ skill สู้กันแบบ เราแบบ Dota 2 ก็หรือว่าเรียกว่าเป็น RV แบบ Battle Royale ก็ได้ แต่ว่าในเกมเนี่ยมีการ ไอฟาร์มของก็คือมีหลายอย่าง ซึ่งผมจะอธิบายในทีหลัง เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดอธิบายให้ดูเร็วนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูตาหนึ่ง ก็ หลักๆมันจะมีฮีโร่อยู่หลายๆตัว หรือตรงนี้เรียกว่าแชมเปี้ยน นะครับ แชมเปี้ยนฟรีจะมี 3 ตัว ตรงนี้ 3 ตัวแรกเป็นลีโอ เป็นเบลล่า เป็นมอร์แกน ก็เป็น กึ่ง tank กึ่ง damage ตัวหนึ่งธนูที่เป็น damage 1ตัว แล้วก็มอร์แกนที่เป็นแท้งหนักๆเลย แล้วตัวฟรีเนี่ยจะมีให้วันละ 2 ตัว ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวฟรีของทุกคนจะไม่ซ้ำกันนะครับ ไม่ได้แบบ rotation แบบเป็นทุกๆสัปดาห์จะสัปดาห์นี้จะฟรีตัวนี้ ไม่งั้นตัวมันจะซ้ำจำเจเกินไป ก็ต้องดูว่าเราได้ตัวฟรีอะไรมั่ง มันก็มีหลายหลายสายอยู่ นี่ก็เป็นแบบ Assassin เป็น Mage เป็น Warrior เป็น Sniper Supporter มี tank tank แบบ pure ๆ มีหลายอย่างมากครับ แต่ว่าหลักๆในการเล่นเนี่ยมันจะมี 2 โหมดก็คือโหมด Squad กับ Solo Squad คือไปตี้ 3 คน หรือว่าไป 2 คนก็ได้แล้วจะสุ่มมาอีกหนึ่งคน แนะนำว่าให้ไป 3 คนดีสุดจะได้คุยกันรู้เรื่องเป็นงานเป็นทีม แล้วก็โซโล่นี่คือ ทุกคนจะโซโล่หมดเลย ก็คือวัดฝีมืออย่างแท้จริง อย่างแรกที่ต้องรู้เกี่ยวกับเกมนี้เลยก็คือ ของเนี่ยมันมี เยอะมากๆ แล้วก็ของสวมใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรมั่ง อันนี้เป็นหน้าจอตัวละครเราหลักๆ ก็คือของจะมีอยู่ 5 ช่อง มีอาวุธ มีหมวก มีเกราะ มีถุงมือ แล้วก็มีรองเท้า ก็มี 5 อัน เราก็จะมีใส่ rune ได้ rune จะมีหลายประเภทมาก เดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ที่หลัง แต่ว่าหลักๆ ก็คือเพิ่มการป้องกัน เพิ่มการโจมตีอะไรพวกนี้ซึ่งเราเลือก craft ได้ว่าเราจะทำเป็นอะไรมั่ง แล้วก็ช่องสุดท้ายนอกจากของ 5 ช่องจะมี accessory ที่ใส่ rune ไม่ได้ แต่ว่า accessory เนี่ยสำคัญมาก accessory ใช้ไม้ในการทำ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าไอ อุปกรณ์หลักๆในการ craft ของนี่มีอะไรบ้าง แต่นี่จะเป็นหน้าจอของตัวเราหลักๆนะ ก็ตรงนี้เป็นอาวุธ 5 อัน rune 5 อัน accessory 1 อัน แล้วจะมี attribute card attribute card จะใส่ได้ 3 อัน แต่ว่าเราจะเลือกใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ใส่ตรงสายตัวเอง อย่างอันเนี้ยการ์ดอันนี้เป็นการ์ดเจาะเกราะ อันนี้เป็นการ์ดเจาะเกราะนะครับ ก็คือตัวผมเป็นตัว assassin ก็เอาเจาะเกราะมาฆ่าแทงก็ปกติอยู่แล้ว ไอเทมมี 6 ช่อง 1 2 3 1 2 3 อันนี้จะอยู่ 3 อันแรกตรงนี้ อันนี้เป็นไอเทมที่ใช้ในจังหวะ fight ก็มีผง blink มีวอร์ดไฟ มีไม้ มีแบบเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะดูทีหลัง ส่วนอันหลังเนี่ยเบอร์ 4 5 6 อันล่างเนี่ยจะเป็นพวกของกินที่เอาไว้รีเลือด ของกินเกมนี้มียาเลือดแดงกับยาเลือดน้ำเงิน แล้วก็มีหลักๆมีเรียกว่าซุปกับเรียกว่าพาย เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูว่าซุปกับพายมันเป็นยังไง อ่ะ มาตรงหน้าจอนี้ นี่คือหน้าจอ craft ของ 6 อันแรกจะเป็น rune 6 อันแรก rune จำไว้ดีๆนะ 6 อันแรกเป็น rune นะครับ 6 อันแรกเป็น rune และนี่ก็เป็นการ์ด การ์ดเป็น12 ใบ เนี่ยมันจะมีการ์ดสายตี สายแท้ง สายเวท อะไรก็ว่าไปลบ cooldown ตรงช่องนี้จะเป็น accessory 6 อัน accessory คือของที่ไม่มี rune ถ้าเราจำได้นะ 6 ชิ้นตรงนี้ และที่เหลือจะเป็นพวกของใช้จังหวะ team fight แล้วครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งอธิบายทีละอันว่าอันไหนมันทำอะไรได้ ก็หลังๆนี่ของกินจะมีนี่ใช่ไหมมียาเลือดยา mana แล้วก็มี นี่ อันนี้เป็นซุป อันนี้เป็นพาย ซุป พาย ซุป พาย ซุป พาย ซุปกับพายต่างกันตรงไหน ซุปถ้าเกิดกินแบบใช้เวลาเต็มเลือดจะเต็ม ถ้าเป็นพายเลือดจะเต็มแล้วก็ mana เต็มด้วย เวลากินก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เราจะกิน กินอย่างนี้เลย เนี่ยครับ ต้องกินให้เต็ม เห็นไหมพอกินเต็มเนี่ย อุ้ยกินไม่เสร็จอะไรของอันนี้ผมกินไม่เต็ม พอกินไม่เต็ม ถ้ากินไม่เต็มเลือดมันจะไม่เข้าเต็มครับ
แย่แล้ว
เนี่ยก็ต้องนั่งกินใหม่
เปลืองหม้อฟรี
กดตัว F เพื่อกินนะ อันนี้ เนี่ย
ไม่
อันนี้กำหมัดเลย ถ้าเกิดเรากินไม่เต็มเนี่ย เราก็ต้องมานั่งกินยาเลือดเองทำให้มันเปลืองมาก เพราะฉะนั้นเวลากินซุปห้ามกดเดินแบบเมื่อกี้เด็ดขาด
ทำการ
ไม่ดี อย่าทำจำไว้ อันนี้เป็นตาราง craft ของ ของที่เอาไว้ craft เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ อันแรกเป็นแร่ แร่น้ำเงิน มีใบไม้ เรียกว่าใบไม้ปาปิรุส แล้วก็มีไม้ที่ได้จากต้นไม้ มี herb เอาไว้ทำยา เห็ดกับเนื้อแอปเปิลแล้วก็ wheat สี่อันเนี้ยเอาไปทำซุปกับพายได้ เราต้องเก็บไปเยอะ สิ่งสำคัญ 3 อย่างที่สุดในเกม ก็คือ อันนี้ครับ 1 2 3 อันนี้ ต้นไม้เราจะหาต้นไม้ได้ใน map พอมีต้นไม้ใน map เนี่ย เรากดตัว F กดตัว F ไปเนี่ย เราจะฟาร์มได้ เราฟาร์มมาเราจะได้ไอแผ่นไม้นี่ แผ่นไม้นี่เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำ accessory ฟังให้ดีนะจำไว้ดีๆ แผ่นไม้นี้ไว้ทำ accessory ครับ นี่หิน หินน้ำเงิน เอาไว้ทำ rune หินน้ำเงินเอาไว้ทำ rune แล้ว papyrus เอาไว้ทำการ์ด นี่คือ 3 สิ่งที่ต้องจำเลย ไม้ทำ accessory mana ทำ rune papyrus เอาไว้ทำการ์ดจำสามอย่างนี้ไว้ก่อนนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวคนก็จะถามว่า accessory มีอะไรน่า craft บ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจากต้นไม้ก่อน ต้นไม้นี่ทำ accessory ใช่ไหมไปตรง accessory ครับ accessory มีทั้งหมด 6 ชิ้น มี rune statue jacket accessory statue of life the awakening voodoo doll mana crystal มี 6 ชิ้น rune statue เอาไว้ให้ส่วนใหญ่ให้ตัว tank max HP เพิ่ม Jacket Accessory เป็นสร้อย สร้อยจะบวกตีไว บวกวิ่งไว แล้วก็บวก crit rate ใส่ให้พวก assassin หรือนักธนูได้ อันนี้เป็นรูปปั้นอีกอันหนึ่ง แต่อันนี้เป็นเพิ่มเด้งเลือดตลอดเวลากับ mana เด้งตลอดเวลา อันนี้บางคนถ้าเล่นโซโล่เนี่ยเขาไม่ชอบใส่ไอเลือดกันนะเขาใส่แบบ statue แล้วเขาก็วิ่งวิ่งเล่นแบบวิ่งสู้เรื่อยๆแล้วเลือดเด้งรัวๆรัวๆมากกว่า มันจะประหยัดยาเลือดได้เยอะครับ ถ้าเกิดสร้างอันนี้มาระดับ3หนังสือลด cooldown ได้ลด cooldown ได้ 20%ถ้าเป็นสีม่วง แล้วก็ตุ๊กตาวูดูทำให้การโจมตีเวทเนี่ยเจาะเกราะ ในแต่ละตัวเนี่ยคือเราสามารถดูได้ว่าตัวไหนเป็นตัวเวทมากตัวไหนเป็นตัวกายภาพด้วยการดูตรงนี้ นี่อ่านตรง skill ถ้าเกิดเป็นสีเนี่ยเป็นสีส้มเนี่ย มันจะเขียนว่า PD หรือว่า Physical Damage มันจะเป็นการโจมตีกายภาพ ถ้าเกิดเป็นเวทเนี่ย มันจะเขียนเป็นสีน้ำเงิน MD Magic Damage เราต้องเช็คดูก่อนว่าตัวของเราเนี่ยเป็นตัวเวทหรือกายภาพถ้าเราเล่น สมมติว่าผมเล่น Violet อย่างเงี้ยก็เมาส์ไปชี้ดูถ้าเป็น Physical Damage เราก็ควรเล่นของสาย Physical Damage ก็ไม่ควรใส่พวก Voodoo Doll อะไรพวกนี้ เพราะว่าไอ้พวก skill เนี่ยมันจะไม่แรงมากขึ้นขนาดนั้น แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ Mana Crystal Magic Attack บวก60 max mana บวก200 ก็คือจะทำให้เวทเราแรงขึ้น แล้วก็ mana มากขึ้นด้วย ก็ใช้เวทได้มากขึ้น อันนี้คือของที่ใช้ไม้ทำแล้วพอมาอันที่2 Mana Stone Mana Stone เนี่ยสร้าง rune rune ก็คือที่ใส่หลัง item rune เนี่ยมีอยู่ 6 อัน 3 อันเนี้ยเป็นของสาย damage อันแรกเป็นสายโจมตีแรง สาย cri แรง สาย speed อันนี้ speed ก็คือตีไวนะไม่ได้วิ่งไว และนี้เป็นของแท้งครับ เป็น Defense Rune กับ Health Rune ก็คือเพิ่มเกราะกันเวทกันกายภาพ แล้วก็เพิ่ม Max HP แล้วสุดท้าย Mana Rune ทำให้เวทแรงขึ้น ก็เหมือนเดิม พวกตัวแบบตัว damage ก็ใส่3 rune 3 rune บน ถ้าเป็นพวกตัวแทงก็ใส่2 rune 2 rune ไออันนี้ ตัวเวทก็ใส่อันนี้ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะมี rune แบบสมมติว่าเราเป็นตัว damage เราใส่ power rune 6 อันสีม่วงเงี้ย มันมีโอกาสเป็นได้ไหม เป็นได้ครับ แต่ว่ามีน้อย เพราะว่าเราต้องใช้ไอ้แร่น้ำเงินเยอะมาก แล้วมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เราก็อาจจะแบบใช้ 2-3 อันนี้แล้วก็ไปผสมกับไอ้พลังป้องกัน 1 อัน อัน 2 อันอะไรก็ว่าไป แต่ที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ เวลาใส่ rune เนี่ย พยายามทำ rune ให้สีม่วงทีละอันทีละชิ้น 2 ชิ้น เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเราจะสามารถอัพไอตัว rune ได้ยังไง เวลามี rune เนี่ย แล้วเรามันมีสีเขียวใช่ไหมเราอยากอัพเป็นสีน้ำเงินเนี่ย เราสามารถกดได้ที่ตัวของเราเองครับ อ่ะเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ย ผมเก็บปาปิรุสมาใช่ไหมอันนี้ยังไม่ได้อธิบายเรื่องการ์ดแต่ดูผม craft การ์ดมา นี่ เวลาเปิดช่องเก็บของอย่างเงี้ยแล้วมันมีไอ้เครื่องหมายอันนี้ขึ้นตรงข้างๆครับ เครื่องหมายลูกศรขึ้นอ่ะเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อที่อัพเลเวลมันได้มันจะมีให้ใช้ทรัพยากรอยู่ การอัพการ์ดหรือสร้างการ์ดต้องใช้ปาปิรุสที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคือเราต้องฟาร์มทรัพยากรให้พอให้มันขึ้นไอ้เครื่องหมายลูกศรนี้แล้วกดคลิกขวาพอกดคลิกขวาเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินพอสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีม่วงแต่มันจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะรู้จากสีน้ำเงินจากสีเขียวผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะด้วยการกดอัพ นี่ปุ๊บก็เป็นสีน้ำเงินแล้วผมก็ฟาร์มต่อ ฟาร์มไปเรื่อย เนี่ยยังอัพไม่ได้ใช่ไหมขาดปาปิรุสอยู่ ก็รอเก็บนี่ครับแล้วเดี๋ยวก็เปิดช่องเก็บของแล้วก็อัพ เนี่ยก็เป็นสีม่วง คือมันจะมีที่ฟาร์มของมันอยู่แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือพยายามให้ของเราเป็นสีม่วงให้หมดเพราะสีม่วงคือเกรดที่ดีที่สุดแล้วไม่นับสีส้มหรือสีทองที่ ต้องหาได้จากบอสเท่านั้นเดี๋ยว มันจะมีอาวุธอยู่4ชิ้นที่เป็นสีส้มนะ ตอนนี้ ผมยังไม่เคยเห็นเยอะกว่านี้เท่าไหร่อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้าย ก็คือปาปิรุสที่ผมไม่ได้มาโชว์แต่ที่ผมสร้างการ์ดเมื่อกี้ผมใช้ปาปิรุส เห็นไหม ปาปิรุสก็คือเอาไว้ทำการ์ดกับอัพเลเวลการ์ด ปาปิรุสจะอยู่ตรงใกล้ๆแม่น้ำ ส่วนใหญ่แบบเกือบตลอดทุกครั้งจะอยู่ใกล้แม่น้ำก็เวลาเปิด map ดูแล้วเห็นน้ำอ่ะไปตรงน้ำอ่ะส่วนใหญ่จะได้ปาปิรุส แต่ว่าตรงบางที่อ่ะมันจะได้น้อยที่ที่ได้เยอะที่สุดก็คือตรงกลาง map มันจะชื่อว่าแม่น้ำแห่งชีวิต หรือว่า River of Life นั่นเองจะมีปาปิรุสเยอะมากแต่ว่าจะเป็นที่สำคัญที่คนมาสู้เยอะเหมือนกัน สามอันนี้คือบ้านที่สุดแล้ว สำคัญที่สุดจำสามอันนี้ไว้ได้คือเล่นเล่นสบายแล้วที่เหลือค่อยจำ ทีละนิดเดียวพอ ส่วนที่เหลือเนี่ย wheat จะอยู่นอกหมู่บ้าน wheat จะอยู่นอกหมู่บ้านเห็ดอยู่ในป่า herb ก็คืออยู่ทั่ว map แบบไปทั่วเลย แล้วก็มีนี่ผลไม้กับเนื้อเนื้อต้องฆ่าพวกแบบ monster ที่อยู่ใน map ใช่ต้องฆ่าพวก monster ที่อยู่ใน map แล้วก็พวกไอแอปเปิลเนี่ยมันจะ drop มาจากต้นไม้ คืออย่างที่บอกไปทุกอย่างนี้เอาไว้ทำซุปหรือพายได้หมด แต่ว่ามันแบบถ้าเป็น mushroom ก็ทำเป็น mushroom soup mushroom pie แต่ว่าทุกอย่าง heal เหมือนกันหมดนะ ของที่หาง่ายที่สุดก็คือ wheat ครับ ผมแนะนำเวลาจะไปฟาร์มเนี่ย พยายามหา wheat ไปสัก10 12อัน เพื่อที่เราทำซุปหรือทำพาย ได้นะ พอเราทำได้เนี่ยเราไปฟาร์มมอนให้เลือดเหลือน้อยๆไปเป็นปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราค่อยวางหม้อแล้วเราก็ กินหม้อเอา ประมาณนี้ เนี่ยหลักๆก็แค่นี้ ส่วนพวก item ในสู้เนี่ยผมจะมาอธิบายทีหลัง แต่ก็ ไอ อย่างอันเนี้ยมีระเบิดเวลา มีผง blink เนี่ยใช้2 mana stone ใช้2 herb คือแต่ละอย่างมันใช้ของไม่เหมือนกันเลย อันนี้คือเดี๋ยวต้องไปเล่นเองเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอะไรสำคัญ เดี๋ยวผมน่าจะลงโซโล่ให้ดูตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวฟาร์มให้ดูว่าเราควรฟาร์มตรงไหน เนี่ยครับ มีซุป4ประเภท มีพาย4ประเภท แล้วก็มีของแบบพิเศษอยู่1อันก็คือ รูปปั้นเทพธิดา รูปปั้นเทพธิดาทำอะไรได้ เอาไปชุบคนได้ครับ ก็คือปกติรูปปั้นเทพธิดาเนี่ยจะอยู่ในเมือง แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปในเมืองแล้วใช้รูปปั้นเนี่ยรูปปั้นจะเป็นสีแดงแล้วคนจะมากระทืบเราได้ ถ้าเกิดเราเจออันเนี้ยตกอยู่แล้วเราเก็บมาได้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเราตายเราสามารถสร้างรูปปั้นของเราเองได้เลยแล้วก็ชุบได้ครับ ก็หลักๆก็มีเท่านี้ในการ ดูของ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูอาวุธสีส้มนะ นี่ครับอาวุธสีส้มมีอยู่4ถ้าที่ผมเห็นมีอยู่4อัน มีมีดส้ม มี มีดส้มมีดน้ำแข็งแล้วก็ค้อน แล้วก็คาถาก็เป็นของนักเวท1ตัวและที่เหลือเป็นอาวุธหมดเลย ก็ ค้อนก็จะเป็นเจาะเกราะ แล้วก็ทำให้เราตีแล้ววิ่งไวขึ้นส่วนมีดทำให้ฝั่งตรงข้ามวิ่งช้าลง แล้วก็มีดเดี๋ยวนี้ทำให้แบบถ้าเราตี3ครั้งเราจะได้ damage ตีฟรีอีก1ครั้ง ก็คือตีครบ stack แล้วมันจะระเบิดมันนั่นเอง item สีส้มหาได้จากบอสเท่านั้นบอสจะเป็นรูปมังกรใน map คือมังกรจะเลเวลประมาณ15แนะนำคือถ้าเล่นโซโล่อะผมว่าฆ่ามังกรไม่ได้อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าเวลาผมฆ่าผมเล่นแต่ squad ไม่รู้ว่ามันอ่อนลงไหมในโหมดโซโล่นะ แต่ไปเป็นตี้แนะนำเลเวล8เลเวล9แล้วของสีน้ำเงินของม่วงและลุมอ่ะน่าจะสู้ได้ครับผลัดกันแท้ง ดีๆแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่ามีคนเข้ามาใกล้หรือเปล่าพยายามปักวอร์ดรอบนอกรอไว้ ส่วน item อื่นๆก็ ง่ายๆครับกด F ตรงพื้น อันนี้คือไม่ได้แบบแนะนำแบบ noob guide เลยนะก็คือคนที่พอนะคนตอนนี้คนน่าจะเริ่มเล่นแบบ พอสมควรแล้วผมเล่นมา 2-3 วันก็น่าจะไม่รู้ว่าอะไรครับเป็นอะไรได้ก็จำมันนี้ไว้น่าจะช่วยได้เยอะ โอเค ก็ไอวันนี้ที่สอนก็น่าจะมีแค่นี้ ก็ใครมีอะไรอยากรู้ก็ทักมาถามกันได้ เรื่องเติมเงินไม่เติมเงินใครเก่งกว่านี่อันนี้ผมบอกได้เลยว่าคนที่เติมเงินเยอะกว่าไม่ได้เก่งกว่านะครับแค่ชุดสวยกว่าแต่คือชุดสวยกว่ามันมีแรงใจเล่นมากกว่าแค่นั้นแหละ ก็ลองเล่นกันดูได้มีทั้งในมือถือและใน Steam นะครับชื่อ Royal Crown แล้วก็มันลิงก์กันได้สำหรับคนที่ลิงก์ในมือถือไม่เป็นกดตรง Setting ตรงนี้มันจะมีปุ่ม Connect ครับเนี่ยตรงนี้ลองดูมันจะมี Send กับ Transfer คือถ้าเกิดเราสมมติว่าผมเล่นในมือถือก่อนแล้วผมอยากลิงก์มา Steam เนี่ยก็ต้องไปกดในมือถือนะให้มัน send แล้วเดี๋ยวมันจะมีให้ Transfer มาตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองดูกันเอาเองถ้าเกิดมีคำถามอะไร ถามได้ในคอมเมนต์หรือถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปหรือพูดตะกุกตะกักแล้วมันดูกระตุกผมก็ขอโทษด้วยนี่ทำคลิป Royal Crown ครั้งแรกหวังว่าจะช่วยคนได้เยอะ แล้วก็ใครเจอผมก็ทักได้ครับทักได้แต่คือไม่ทักด้วยกันเอา3คนมากระทืบผมนะ ไม่เอานะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับมี rank ด้วยนะบอกไว้ก่อนเกมนี้มี rank ด้วยนะครับ เนี่ยเขาไต่เลยผมเห็นคนไต่ rank กันทั้งวันเลยคนไทยเยอะอยู่แล้วก็มีหลายเซิร์ฟด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าเกมมาอย่าลืมเปลี่ยนเซิร์ฟเป็น Southeast Asia นะเดี๋ยวไปโดน ping เยอะเนี่ยมันมีหลายเซิร์ฟอยู่นะครับเกมนี้ ดูดีๆเปลี่ยนเป็น Southeast Asia น่าจะสะดวกสุด ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวผมจะหาคลิปที่ผมเล่นให้ดูวันหลังนะ เจอกันครับบ๊ายบาย